ผ้ากาสี ภิกษุทั้งหลาย ผ้ากาสีแม้ยังใหม่อยู่ สีก็งาม นุ่งห่มเข้าก็สบายเนื้อ ราคาก็แพง แม้จะกลางใหม่กลางเก่าแล้ว สีก็ยังงาม นุ่งห่มเข้าก็ยังสบายเนื้อ ราคาก็แพง แม้จะเก่าคล่ำแล้ว สีก็ยังงาม นุ่งห่มเข้าก็ยังสบายเนื้อ ราคาก็แพงอยู่นั่นเอง ผ้ากาสีแม้ที่เก่าคล่ำแล้ว คนทั้งหลายก็ยังใช้เป็นผ้าห่อรัตนะ หรือเก็บไว้ในหีบอบ ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุ แม้เพิ่งบวชใหม่ ถ้าเป็นผู้มีศีลมีความเป็นอยู่งดงาม เราก็กล่าวว่า มีผิวพรรณงามเหมือนผ้ากาสี ที่แม้ยังใหม่อยู่ก็ดูสีงามฉะนั้น เรากล่าวภิกษุนี้ว่า มีผ้ากาสีเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่ง ชนเหล่าใด คบหา สมาคม เข้าใกล้ ทำตามเยี่ยงอย่างของภิกษุนั้น ข้อนั้นจะเป็นทางให้เกิดสิ่งอันเป็นประโยชน์ สิ่งอันเป็นความสุข แก่ชนเหล่านั้นเองตลอดกาลนาน เราจึงกล่าวภิกษุนั้นว่า ใครใกล้ชิดเข้าก็สบายตัว เหมือนผ้ากาสี นุ่งห่มเข้าก็สบายเนื้อ ฉะนั้น เรากล่าวภิกษุนี้ว่า มีผ้ากาสีเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่ง ภิกษุนั้น รับจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารของชนเหล่าใด ทานนั้นย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ แก่ชนเหล่านั้น เราจึงกล่าวภิกษุนั้นว่ามีค่ามาก เหมือนผ้ากาสีมีราคาแพง ฉะนั้น เรากล่าวภิกษุนั้นว่ามีผ้ากาสีเป็นคู่เปรียบ ภิกษุทั้งหลาย แม้ภิกษุมัชฌิมภูมิ ถ้าเป็นผู้มีศีล มีความเป็นอยู่งดงาม เราก็กล่าวว่ามีผิวพรรณงาม เหมือนผ้ากาสีมีสีงามนั้นนั่นแหละ เรากล่าวภิกษุนี้ว่ามีผ้ากาสีเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่ง ชนเหล่าใด คบหา สมาคม เข้าใกล้ ทำตามเยี่ยงอย่างของภิกษุนั้น ข้อนั้นจะเป็นทางให้เกิดสิ่งอันเป็นประโยชน์ สิ่งอันเป็นความสุขแก่ชนเหล่านั้นเองตลอดกาลนาน เราจึงกล่าวภิกษุนั้นว่า ใครใกล้ชิดเข้าก็สบายตัว เหมือนผ้ากาสี นุ่งห่มเข้าก็สบายเนื้อ ฉะนั้น เรากล่าวภิกษุนี้ว่ามีผ้ากาสีเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่ง ภิกษุนั้น รับจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารของชนเหล่าใด ทานนั้นย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่แก่ชนเหล่านั้น เราจึงกล่าวภิกษุนั้นว่า มีค่ามากเหมือนผ้ากาสี มีราคาแพง ฉะนั้น เรากล่าวภิกษุนั้นว่ามีผ้ากาสีเป็นคู่เปรียบ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุแม้ผู้เป็นเถระ ถ้าเป็นผู้มีศีล มีความเป็นอยู่งดงาม เราก็กล่าวว่ามีผิวพรรณงามเหมือนผ้ากาสี มีสีงามนั้นนั่นแหละ เรากล่าวภิกษุนี้ว่ามีผ้ากาสีเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่ง ชนเหล่าใด คบหา สมาคม เข้าใกล้ ทำตามเยี่ยงอย่างของภิกษุนั้น ข้อนั้นจะเป็นทางให้เกิดสิ่งอันเป็นประโยชน์ สิ่งอันเป็นความสุขแก่ชนเหล่านั้นเองตลอดกาลนาน เราจึงกล่าวภิกษุนั้นว่า ใครใกล้ชิดเข้าก็สบายตัว เหมือนผ้ากาสี นุ่งห่มเข้าก็สบายเนื้อ ฉะนั้น เรากล่าวภิกษุนี้ว่า มีผ้ากาสีเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่ง ภิกษุนั้น รับจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารของชนเหล่าใด ทานนั้นย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่แก่ชนเหล่านั้น เราจึงกล่าวภิกษุนั้นว่ามีค่ามากเหมือนผ้ากาสีมีราคาแพง ฉะนั้น เรากล่าวภิกษุนั้นว่ามีผ้ากาสีเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่ง ภิกษุผู้เถระเช่นนี้ กล่าวอะไรขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ ภิกษุทั้งหลายก็ช่วยกันบอกกล่าวว่า ขอท่านทั้งหลายจงเงียบเสียงเถิด ภิกษุผู้เฒ่าจะกล่าวธรรมและวินัยบัดนี้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ว่า เราทั้งหลายจักเป็นให้เหมือนอย่างผ้ากาสี ไม่เป็นอย่างผ้าเปลือกปอละ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล